ตอนนี้คืออุโมงค์ทับลานนะครับ น้ำระดับ เอวของคนเดินนะครับตอนนั้น รถยนต์ติดข้างในครับแล้วก็มีคนติดอยู่ในอุโมงค์ทับลานครับเรายังช่วยเข้าไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้แล้วคอแล้ว
ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้นะครับอยู่ระหว่างเดินเท้าเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยปิวปิวปิว เฮ้ยโดนพัดไปแล้วนู่น
เฮ้ย ไปเยอะอยู่
สายยางอยู่ดีเลย
ใครอ่ะน่าจะคนแถวนี้มั้งนี่
น้ำอยู่คอแล้วพี่ น้ำอยู่คอแล้ว
น้ำอยู่นี่แล้ว
ไปไม่ได้แล้วน้ำระดับคอแล้ว
ไปไม่ได้แล้วน้ำนี่แล้ว
นี่ถนน304ครับ ขาเข้าขาออกกบินทร์บุรีครับอุโมงค์ทับลานครับน้ำระดับคอ ในอุโมงค์ตอนนี้มีรถติด1คันกับคนอยู่ในรถ ไม่สามารถออกได้ตอนนี้อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือครับ แล้วที่มันเดินไปอ่ะน้ำพัดเนี่ย บีบแต่ดิ
ถอยถอย
ถอยออกมาถอยออกมา
เฮ้ยเขาถอยก่อนดีกว่าตรงนี้น้ำขึ้นแล้ว
เนี่ย18ล้อก็ยังไปไม่ได้เลยเนี่ย
8 ล้อพี่ ถอยไปเลยถอยไปเลยน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยว ขึ้นเลยนะ กลับไม่ได้
ถอยเลยถอยเลย18ล้อถอยเลย
สายยางเอาว่าผมเพิ่มขึ้นอีก
เออ
เดี๋ยว ตัดพี่ตัดนะ
ตัดมีที่ตัดไหมนะ
พี่ตัดนะโอ้มันยาวด้วย ยาวเลย
ตอนนี้น้ำออฟรถก็ไม่สามารถไปได้ครับน้ำอุโมงค์ทับลานมีคนติดอยู่ในอุโมงค์ทับลานครับ กับรถ1คัน
โอ้ย
อยู่ระหว่างการวางแผนให้การช่วยเหลือนะครับ
ว่าจะมันปลิวไปกับน้ำหนุนมันขึ้นไป สบายตัวเลย เดี๋ยวต้องรุดแล้วแป๊บนึง รุดอยู่เลย
เอาไงพี่เราเดินเท้าไหม
เดี๋ยว โอเคพี่
งานเข้าเราแล้วตีกลับบ้านไม่ได้ โอ้โหจะไปทางไหนอ่ะ
เราก็น่าผมเหมือนกัน
ไอ้ เมื่อกี้เนี่ยผมดันเข้าไป
ได้ไหม
ถึงอุโมงค์
สามคนเมื่อกี้มันน้ำพัดไปเลย
สามคนเมื่อกี้น้ำพัดไป
นู่นอยู่บนข้างบนแล้ว อยู่ข้างบนอุโมงค์
อยู่เราอยู่นี้เลยไหวไหม อยู่ข้างล่างลูกอ่ะ ดันขึ้นเลย โอ้ยพี่นักข่าวพี่นักข่าว
เขามีคนขับอยู่ในรถ เราจะไปเชื่อ
เอาแล้วจะไปเอาคนออกยังไงอ่ะพี่
เรือโอ้เรือไม่ทัน
เรือไปไม่ได้เรือไปไม่ได้
น้ำมันเชี่ยวไปไม่ได้หรอก ลึกมากเลยอ่ะ
ต้อง